เหล็กอะไรเอ่ยมีรู หลาย ๆ ท่านอาจเคยเห็นผ่านตามาบ้าง แต่อีกหลายท่านอาจจะยังสงสัย มันคืออะไร หน้าตาก็เหล็ก H-Beam แต่ทำไมมีรู แล้วรูมีไว้ทำไม มีประโยชน์อะไรหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผม Mr. Beam ใน SYS is all around on site ครับ อย่างที่ได้เห็นกันไปในไฮไลท์บ้างแล้ว เอ๊ะอะไรมีรู ดูงงๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเหล็กมีรู ที่ดูรวมๆแล้ว เอามันรูปทรง H-Beam นี่นาเฉลยตรงนี้เลยแล้วกันครับ เหล็กหน้าตาเก๋ไก๋พระเอกของเราวันนี้คือ Cellular Beam ครับ จริงๆ มันคือการเอาเหล็ก H-Beam เอามาแปรรูปเพื่อเพิ่มคุณสมบัติของหน้าตัด ให้สามารถรับน้ำหนักโครงสร้างอาคารได้มากขึ้นนั่นเอง ฟังดูอาจจะยังไม่กระจ่าง เอางี้ดีกว่าครับ ผมจะพาไปดู Cellular Beam ของจริง ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆ จาก H-Beam สู่ Cellular Beam มีขั้นตอนการทำงานยังไง แล้วมันถูกเอาไปใช้ในงานรูปแบบไหนบ้าง ตามมาเลยครับ วิธีการแปรรูปไม่ยากเลยครับ แค่นำเอาเหล็ก H-Beam มาตัดบริเวณเอว และเชื่อมประกอบเหล็กใหม่ ก็จะได้ออกมาเป็น Cellular Beam แล้วครับ เห็นผมเล่าง่ายขั้นตอนไม่เยอะ แต่จริงๆแล้ว องศาของมุมตัดรัศมีความโค้ง และระยะห่างระหว่างช่องเปิด จะถูกออกแบบและกำหนดโดยวิศวกรทุกครั้งนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการรับแรงโครงสร้างแต่ละประเภท และการใช้งานที่ปลอดภัย นี่แหละครับเหล็ก Cellular Beam ใช้เนื้อวัสดุน้อยลง แต่รับแรงได้มากขึ้น สวยงามสมการรอคอย แต่ยังครับยังไม่หมด ได้เห็นวิธีการทำ Cellular Beam ไปแล้ว เขาเอาไปใช้งานกันยังไงต่อ และข้อดีของการมีรูเนี่ย มันมีประโยชน์จริงไหม เราไปถามจากผู้เชี่ยวชาญกันสักหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่แชมป์ปกติแล้ว Cellular Beam เนี่ยเขานิยมใช้ในงานไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปทำเรื่องของโกดัง โรงงาน อาคารเก็บสินค้าพวกนั้นส่วนใหญ่จะเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของอาคารโครงสร้างเหล็กเข้ามา เขาเลยเน้นเอาเหล็กมาทำ cellular beam มากขึ้น ซึ่งมันมีผลดีต่อลูกค้ายกตัวอย่างเช่นโรงงานแล้วกันว่าณวันนี้เครื่องจักรในไลน์ผลิตของเขามีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น พอถึงปีตามที่เขากำหนดเขาเปลี่ยนเครื่องจักรพอเครื่องจักรมีการพัฒนามากขึ้นเครื่องจักรก็เล็กลง พอเล็กลงปุ๊บเขาสามารถขยับพื้นที่ไลน์ผลิตของเขาได้มากขึ้น ก็ตอบโจทย์ว่า maintenance traffic ในโรงงานได้ดี ในส่วนของอาคารในอาคารที่ใช้ span รับแผ่นพื้นเนี่ยครับเมื่อก่อนเราใช้เหล็กเต็ม ตอนนี้เราเอาเหล็กที่เล็กกว่าเหล็กเต็มเบอร์หนึ่งมาตัดให้เป็น cellular beam แล้วสามารถเอาไปใช้แทนได้ ก็ประหยัดค่าเหล็กเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญในสิ่งที่โรงงานเราได้รับความนิยม ณเวลานี้นะครับก็คือในเรื่องของการ prefab เราใช้การขันน็อตมันทำให้ไม่มีสะเก็ดไฟเวลาเราไปติดตั้ง แล้วก็ในเรื่องของ safety ก็สามารถ control safety ได้แทบจะ 100%ใช้คำว่า 100%เลยเนาะ
แล้วการใช้เหล็ก Cellular Beam เนี่ยทำงานยากง่ายยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็น cellular beam เนี่ยรูปแบบรอยเชื่อมของเราเนี่ยเป็นเส้นตรงเส้นเดียวพลิกหน้าพลิกหลังเราสามารถ control ได้แล้วก็เชื่อมท่าที่ง่ายกว่า แต่ในมุมมองของ truss ในการทำงานผลิตนะฮะก็เราต้องเชื่อมท่อให้มันรอบ ซึ่งเรา control รอยเชื่อมนั้นได้ยากกว่า กลับมาที่ในเรื่องของ shop drawing ถ้าเราดีไซน์ปุ๊บเราต้องมีคาน bracing ที่ตำแหน่งไหน เราสามารถดีไซน์ไว้แต่ต้น แล้วเราเชื่อมเพจติดกับจันทันไว้ ระหว่างที่หน้างานเนี่ยทำการตอกเสาเข็มเท footing เนี่ยเราก็ผลิตเสาผลิตจันทันผลิตแปเตรียมไว้ให้พร้อมพอวาง J-bolt เขาเทตอหม้อขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาเสาที่ผลิตเสร็จไปตั้งตามเขาได้เลย คือสามารถเราทำงานหลายอย่าง overlap กันไปได้ มันทำให้ระยะเวลาเนี่ยสั้นลง แล้วที่สำคัญก็คือความ error เนี่ยจะมีน้อยมาก เราประกอบเสร็จปุ๊บเราสามารถยกขึ้นตั้งได้เลย ตอบโจทย์ว่าอยู่โรงงานที่ลองประกอบก็มี error นะครับ แต่ว่าเราแก้เสร็จในที่แล้ว พอไปหน้างานจะทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นสำหรับผมก็เป็นที่พึงพอใจมากเวลาไปติดตั้งนะครับ ทางโรงเราเป็นโรง fab เราก็ต้องขายความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือ ก็คือเป็นเรื่องของ branding สมมุติลูกค้าเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานเอกชนเราก็บอกโอเคเราใช้ของ SYS ก็เป็น branding ที่ทุกคนยอมรับ ไม่ว่าคุณจะต้องไป approve material ทาง SYS ก็มีมาตรฐานที่ชัดเจน มีผลทดสอบมีใบ cert ให้เรา support กับลูกค้าได้ ลูกค้าก็ค่อนข้างพึงพอใจ ในส่วนของ beam เนี่ยเราก็ใช้ของ SYS มาตลอด
ฟังความคิดเห็นจากฝั่งคนทำงาน และผู้ใช้งานจริงไปแล้ว เราไปลองฟังความคิดเห็นของ Cellular Beam ในมุมมองของผู้ออกแบบกันบ้างดีกว่าครับ
ก็การทำงานก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือถ้ามีแบบอยู่แล้ว เราก็จะมาคิดวิธีติดตั้ง แล้วก็detail ให้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือออกแบบใหม่เลยนะครับ หรือ redesign จาก เช่นเมื่อก่อนหลังคาเป็น truss เราอาจจะมาเปลี่ยนให้มันเป็น cellular beam อะไรอย่างเงี้ยครับ
ข้อดีของ Cellular Beam คืออะไรครับ
หลักๆเลยเนี่ยผมมองว่า 1 คือตรวจสอบรอยเชื่อมน้อยกว่าตัว truss แล้วก็ทำให้มันมีtiming ในการสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่า ข้อ 2 ก็คือถ้าในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเมื่อเทียบกับ beam ธรรมดาเนี่ย มันจะช่วยเรื่อง deflection นะพอไปเทียบกับตัว truss เนี่ย depth ของ cellular beam มันก็น้อยกว่า truss นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือผมมองเรื่องมูลค่าซากในอนาคต สมมติว่า 20-30 ปีถัดไปเนี่ยตัวอาคารที่เราจ่ายเงินไปเนี่ยเศษเหล็กเนี่ยถ้าเป็นตัว cellular beam เนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือการลดข้อจำกัดของการออกแบบนะครับทำให้เพิ่ม รูปลักษณ์ในการออกแบบของโครงสร้างนะครับทำให้เกิดความสวยงามถูกใจเจ้าของงาน แล้วก็ถูกใจสถาปนิกครับ
เห็นหน้าตาเก๋ๆมีรูแบบนี้ แต่ประโยชน์เขามาเต็มจริงๆครับ เนื้อเหล็กและน้ำหนักน้อยลง แต่ช่วยรับแรงได้ดีขึ้น การทำงานและควบคุมคุณภาพง่าย ตัวโครงสร้างดูโปร่ง โล่ง และยังสามารถใช้ประโยชน์จากความโล่ง ในการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกด้วย โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เพิ่มความแปลกตาด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ แต่ยังใช้ประโยชน์ได้ดีเหมือนเดิม คุ้มค่าจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ผมพามารู้จักกับ Cellular Beam ในหลายมิติ หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจเจ้าเหล็กมีรูนี้มากขึ้น สำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูการทำงานของเหล็กชนิดไหนต่อไป ติดตามชมใน EP หน้าครับ